คลิปนี้นะครับผมต้องพนุวัฒน์นะครับอยู่ที่ Thunder Dome Stadium วันนี้มาพูดถึงควันหลงหลังศึกฟุตบอลไทยลีก เกมที่กิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของพีทีประจวบบอกเลยว่าเป็นเกมที่สนุกสุดมันนะครับแล้วก็เป็นทางฝั่งเมืองทองที่เอาชนะประจวบไปด้วยสกอร์ขาดลอย5-0 เกมนี้ได้มีโอกาสนั่งดูต้องบอกว่าโอ้โหเป็นฟอร์มการเล่นของเมืองทองที่ดูดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆนะครับเดี๋ยวไปพูดถึง line up 11 ผู้เล่นตัวจริงของเมืองทองวันนี้มาริโอยูรอฟสกี้จัดทัพได้อย่างน่าสนใจนะครับประตูสมพรยศแล้วก็แนวรับเนี่ยก็มีลูคัสโฮชาเจสเปอร์นีโฮมสุพรวัฒนากรแดนกลางพิชาวิรเทพป้อมพันธ์แนวรุกได้เห็นเฮนรี่อาร์เนียแล้วก็มีในส่วนของอีกหลายๆคนเลยนะครับมีซาเยฟปรเมศอาจวิไลวงศกรชัยกุลเทวินส่วนประจวบวันนี้เนี่ยไม่มีอลิสลิโฟวิชนะครับและฟอร์มการเล่นของประจวบในช่วงหลังเนี่ยไม่ค่อยคงเส้นคงวาเท่าไหร่คือเริ่มเกมมาวันนี้อย่างที่บอกว่าก่อนเกมมาริโอยูรอฟสกี้เนี่ยเขาพูดเกริ่นไว้ว่านี่อาจจะเป็นการเต้นรำครั้งสุดท้ายในนามเป็นเฮดโค้ชเมืองทองอะไรต่างๆหากไม่สามารถพาเมืองทองชนะประจวบได้วันนี้เห็นได้ถึง passion ของเมืองทองที่ ตั้งแต่ต้นเกมที่เริ่มมาปุ๊บเนี่ยโอ้โหนักเตะทุกคนวิ่งมีความกระหายมากฟุตบอลเมืองทองในช่วง 6-7 เกมที่ผ่านมาเนี่ยในปีนี้ค่อนข้างช้าใช่ไหมแต่วันนี้มาริโอเนี่ยปรับ speed ฟุตบอลแล้วก็ลดทอนจังหวะให้น้อยลงปกติเมืองทองจะเซตไปเซตมาจนคู่ต่อสู้ตั้งรับได้แต่เกมนี้เมืองทองวัดเลยครับวางหลังลายสุดเส้นคอร์สแล้วก็ไล่บีบค่อนข้างสูงทำให้ประจวบเซตบอลไม่ได้และก็นักเตะหลายๆคนเนี่ยเล่นมีความกระหายความ aggressive เช่นเดียวกับตัวมาริโอเองอ่ะความ aggressive ก็กลับมาแล้วนะครับยืนสั่งการตลอดแฟนบอลก็เล้าสุดท้ายชนะ 5-0 น่ะลูกแรกเฮนรี่อาร์นิเยียมงเข้าไปใช่ไหมลูก2ก็ตามมาวงศกรชัยกุลเทวินลูก3มีซาเยฟ คือยิงยังไงก็เข้าวันนี้และที่สำคัญกลับมาครึ่งหลังลูกทีเด็ดที่ผมชอบมากคือลูกฟรีคิก ที่หลอกกันน่ะระหว่างวงศกรกับวีรเทพเหมือนจะมีปัญหากันใช่ไหมแต่เขาเป็นลูกหลอกเปิดเข้าไปปุ๊บโคชามงโคตรโหดลูกนี้หลังจากนั้นปิดท้ายภูมินแก้วตาจริงๆนะดูฟอร์มครึ่งหลังเนี่ยเมืองทองควรยิงได้มากกว่า5ลูกครับควรยิงได้8ลูกหากพี่ก๊อฟอดิศักดิ์ไกรสอนกับโจฮาน่าคมๆแต่ก็ไม่เป็นไรก็เป็นเกมที่เปิดแล้ววันนี้อย่างที่เห็นที่บอกว่าเมืองทองเร็วขึ้น tempo ดีขึ้นจังหวะ combination play มี transition ก็มีคือมีครบทุกอย่างแล้วก็ทำให้ชนะไปซึ่งถ้าถามว่าใครเล่นได้โดนใจผมมากนะวิรเทพเป็นป้อมพันธ์วันนี้มาดีมากเล่นเกมรุกดีบอลได้เสียตลอดวางหลังลายมันวงศกรชัยกุลเทวินน้องวงนี้วันนี้ก็มานะครับแล้วก็โอ้โหเล่นได้ใจมากวงศกรในวันนี้นะครับส่วนคนอื่นก็มานะสุพรวันนี้ก็กลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีพิชาก็ตัดเกมเล่นกับคาราวูเอเนี่ยพิชาเหนือกว่าเลยโดยรวมแล้วเป็นวันที่ มาริโอคุมทีมได้ดีแล้วก็เมืองทองมาดีหลังจบเกมกันหน่อยหลายคนสอบถามว่ามาริโอยูรอฟสกี้ จะเป็นยังไงจะลาออกหรือเปล่า เพราะว่าก่อนเกมนี้จะเริ่มขึ้นมาริโอบอกเองว่านี่อาจจะเป็นการคุมเมืองทองครั้งสุดท้ายของเขา เพราะว่าฟอร์มไม่ดีหากไม่ชนะ แต่พอได้มีการพูดคุยกับบอร์ดบริหารแล้วก็บทสัมภาษณ์ของมาริโอนะครับ มาริโอบอกว่า จะยังคงอยู่เป็นโค้ชเมืองทองต่อไป ก็เป็นข่าวดีของแฟนบอลเมืองทอง และหลังจากนี้เขามองว่าจะทำให้เมืองทองดูดีขึ้น จะรักษามาตรฐานแบบนี้ต่อไปให้ได้ แล้วก็ที่สำคัญเขาขอขอบคุณบอร์ดบริหารที่สนับสนุนของเขาในทุกๆเรื่อง ก็เป็นข่าวดี เชื่อว่าเป็นวันที่แฟนบอลเมืองทองได้มีความสุขนะครับ กับ 3 แต้มที่ได้ทั้งเรื่องของลูกเกม รูปวิธีการเล่นต่างๆ สกอร์ แล้วก็มาริโอยูรอฟสกี้เหมือนว่าจะได้เห็นอะไรหลายๆอย่าง ความ aggressive กลับมามีแท็กติกวิธีการที่ดีขึ้น เกมต่อไปเจอลำพูนก็ต้องพยายามรักษาฟอร์มการเล่นที่ดีแบบนี้ให้ได้ ถ้าเกิดรักษาแบบได้แบบนี้ผมว่าเมืองทองก็จะกลับมาอยู่ในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วกันนะครับ แฟนบอลเมืองทองคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามากันได้นะครับ ลองเข้ามาพูดคุยกันหน่อย มีความสุขแค่ไหนที่ทีมชนะนะครับวันนี้ครบถ้วนในคลิปไปก่อน สวัสดีครับ